สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านผม ยาว คือ ที่หายไป 5 วันหรือ 6 วัน ผมไม่ได้หายไปไหน คือรอทำคลิปอยู่แต่ ผมเป็นร้อนใน และตอนนี้เป็นเวลาที่ มันเป็นร้อนในที่ใหญ่มาก <laughs> คือมันเจ็บมากเนี่ยขนาดตอนเนี้ย เวลาผมพูดมันเจ็บมากๆเลยนะฮะ โอ้ยเจ็บ เพราะงั้น จะเสียงเบาหน่อยนะฮะ แล้วก็จะพูดได้ไม่เยอะหรือพูดได้ slow slow เพราะงั้นคลิปมันจะ ไม่รู้ว่ายาวหรือเปล่าแต่ผมจะมาพูด ถึงเรื่อง Spy X Family <laughs> คือสิ่งที่เราควร รู้หรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ สำหรับคนที่อ่านมังงะดูคลิปนี้คงไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่สำหรับใครที่ต้องการรู้เนื้อเรื่องในฉบับอนิเมะเลยโดยไม่สนใจมังงะ หรืออะไรเนี่ยหรือไม่อยากโดนสปอยก็ปิดคลิปไปได้เลยนะฮะคือคลิปเนี้ย คือจะเป็นคลิปของพวกคนที่อ่านมังงะแล้วอย่างผมก็อ่านมังงะแล้วเพราะงั้นจะมาวิเคราะห์กันดูว่าในภาคที่2ของ Spy X Family เนี่ย มันจะเป็นยังไงต่อไป มันไม่ใช่ part นะไม่ใช่ part ออกเสียงไม่ค่อยถูกคือมันไม่ใช่ซีซั่น2แต่มันคือซีซั่น1นี่แหละแต่มันเป็นภาค2มันแบ่งขึ้นเอาเรียกง่ายๆว่าชุดที่1ชุดที่2ชุดที่1เนี่ยคือ ฉายไปละ อันนี้คือชุดที่2นะฮะตามที่ผมคิดก็คือเขาเนี่ยต้องการที่จะแบ่งเพื่อทำงานภาพเนี่ยให้มันออกมาดีอย่าให้มันเกิดเป็นงานเผาให้น่าเกลียดเป็นเพราะ เรื่องราวของเรื่องนี้จริงๆมัน แค่มังงะแค่ไอ้พวกนั่นเนี่ยมันดังมากๆนะมันดังอยู่แล้วแล้วพอมาเป็นอนิเมะเนี่ยคือเขากลัวว่าอนิเมะจะไม่สามารถทำให้มันดังเท่ามังงะได้ เลยต้องทำให้มันออกมาดีหน่อยนะฮะผลสรุปมันก็ออกมาดีพอสมควรเลยนะ เดี๋ยว เรามาลองคิดกันดู อย่างแรกเลยสิ่งที่จะมีในภาคที่2สิ่งที่จะมีในภาคที่2เนี่ยตามที่ผมคิด คือจากการที่ผมดู OP ของภาคที่2เนี่ยหรือชุดที่2เนี่ย เราจะเห็นดาเมียนเนี่ย คือผมจำไม่ได้เลยว่ามีดาเมียนหรือเปล่า ถ้าตามที่คาดการณ์คือ OP เนี่ย OP คือเป็น ยังไง intro เปิดเรื่อง ถ้าเกิดว่าใน intro มันไม่มีอะไรเนี่ยก็ คิดไว้เลยว่ามันไม่มีในเรื่องเป็นเพราะตรง OP เนี่ยมันจะแสดงถึงว่าในเรื่องราวเนี่ยมันจะมีอะไรบ้างมีตัวละครอะไรบ้างที่จะโผล่มาซึ่งผมจำไม่ได้เลยว่ามีดาเมียนอยู่ แล้วตอนในมังงะเนี่ยเรื่องราวที่มันเป็นครึ่งหลังที่มันเกิดเหตุการณ์ที่ว่า คือสนธยาก็คือรอยเนี่ยต้องไป จัดการกับ พวกเด็กมหาลัยที่ต้องการให้มันเกิดสงครามก็คือเป็นพวกก่อสงครามนะฮะพวกกบฏชาติ ซึ่ง มัน เป็นเนื้อเรื่องหลักของภาคที่2เลยก็ว่าได้นะฮะซึ่งมันมี12ตอนอันนี้เราก็ต้องคิดกันใหม่มันก็จะมีแบ่งว่าเป็นเรื่องซีเรียสกับเรื่องที่มันเป็นชีวิตประจำวัน ซึ่งผมคิดว่า พวกการเล่าเรื่องราวในชีวิตประจำวันในรั้วโรงเรียนเนี่ยอาจจะมีน้อยเผลอๆอาจจะมาแค่ตอนเดียวอันนี้คือคิดเงื่อนๆนะ หรือมันมาในหลายตอนแต่มันมาสั้นๆมาแค่ส่วนหนึ่งของตอนเท่านั้น หรือถ้าเกิดว่าให้พูดเนี่ย อาจจะมาแค่หนึ่งตอนเต็มๆแค่ตอนเดียวที่เหลือจะเป็นเกี่ยวกับสนธยาก็ ยอกวนๆเลย นะฮะ อันนี้คือตามที่ผมอ่านมังงะนะฮะ อย่าง ภาคที่หนึ่งเนี่ย ส่วนที่ผมรู้สึกว่า มันจะโดนตัดเนี่ย ก็คือจู่ๆเราเล่าเรื่องกันอยู่ใช่ไหมแล้วตอนที่7หรือตอนที่เท่าไหร่เนี่ยจู่ๆตอน มันเป็นเรื่องราวตอนที่ว่า แข่งดอทบอล ตอนผมดูอนิเมะนะผม เฮ้ยเดี๋ยวนะดอทบอลมันอีกนานนี่นะทำไมจู่ๆมันโผล่มาเลยอ่ะมันมาเร็วจังอ่ะตอนนี้ อันนั้นแหละ จู่ๆมันก็โผล่มาซึ่งมันทำให้เราคิดอีกว่าใน part ที่2เนี่ยมันอาจจะเอาเรื่องราวที่มันนำตอนจบในมังงะเนี่ย อันนี้ <laughs> พูดงงหน่อยคือตามใน มังงะเนี่ย เรื่องราวที่มันคลี่คลาย พวก ไอเด็กมหาลัยที่มันก่อกบฏเนี่ย ก็คือมันจะจบตรงนั้นเลยจบที่ครอบครัวสนธยา ได้หมานะฮะมันจบแบบนั้นไอ้ก็จะมีเรื่องที่6 7 8ไอ้พวกนั่งมามันก็จะเป็นเรื่องราวอีกต่อไป แต่เราจะพูดถึงเรื่องราวที่คิดว่าน่าจะจบใน part ที่2ก็คือซีซั่น1นะฮะ คือผมคิดว่าเขาน่าจะเอา ตอนหน้าที่มันไม่สมควรที่จะอยู่ในซีซั่นที่1เนี่ยอาจจะเอามาผสมให้มันดูกลมกลืนและก็ดู smooth มากขึ้นหรือไม่ก็มีการ ทำแต่งบทอะไรขึ้นมาเพิ่มเติม อย่างที่รู้กันนะฮะว่าถ้าเกิดว่าทำให้มันเหมือนมังงะมากเกินไปเนี่ยอาจจะโดนด่าได้อย่างเรื่องส่งงานพูดไม่เก่งกับพ้องเพื่อนไม่เต็มเต็งอันนี้ก็โดนไปแล้วนะฮะทำเหมือนเป๊ะๆซีซั่น2เนี่ยคือผมแบบ จากการที่ผมอ่านมังงะผมแทบ <laughs> คือมันไม่ตรงเลยมันสลับปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บสลับกันมั่วมากนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าดูในรูปแบบของอนิเมะเนี่ยมันดูลื่นไหล คือเขากำกับดีอะ แล้วใน part ที่2เนี่ยเราก็ยืนยันไม่ได้ว่ามันจะมีอะไรมากมายแต่ตามที่ผมคิดก็คือ มันอาจจะมีเรื่องราวในรั้วโรงเรียนเนี่ยน้อยเป็นเพราะใน OP เนี่ยมันแทบไม่ได้โผล่เลยนะฮะ แต่มันจะเน้นตรงที่ ยอและก็สนธยาสักมากกว่านะฮะเรื่องราวใน part ที่2โอเคมาพูดอีกอันนึงก็คือสิ่งที่จะปรับแต่งเนื้อหา คือถ้าเกิดว่าพูดในมังงะเนี่ย มันมี บางส่วนหรือจุดที่มันไม่สมเหตุสมผล ก็อาจจะโดนปรับแต่งนะฮะมันไม่ได้ว่าเอ้ย คนเขียนมังงะคนนี้เนี่ยเขาเนียบมาก คือเขาทำงานกันเป็นทีมอาจจะดูดีไว้สักทุกอย่างเลยแต่ ถ้าเกิดว่า ตอนเราอ่านมังงะเนี่ยคือสิ่งส่วนตัวผมนะมันมีสิ่งที่ขัดหูขัดตาหน่อยไอ้ก็มันไม่สมเหตุสมผลบางส่วน ก็อาจจะมีการกำกับหรือเพิ่มเติมมากขึ้นในมังงะเนี่ยผมจำไม่ได้ด้วยซ้ำแต่ผมรู้สึกเหมือนความรู้สึกนี้ยังอยู่นะตอนผมอ่านมังงะ มีบางจุดเนี่ยที่มันจู่ๆมันก็ตัดเหมือนว่ากระดาษ <laughs> คือเหมือน ทางสำนักพิมพ์เขาให้เหมือนยังไงอะ ตอนนี้ต้องมี20หน้าแต่คุณวาดมา25หน้าเพราะงั้นต้องตัดทิ้งมันอาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้นะคือจู่ๆมันก็ตัดทิ้งไปเลยแล้วก็เหมือนวาดให้รวบๆให้มันจบในรวดเร็วเหมือนจริงๆอ่ะฉากนี้ต้องวาดสัก26จุดแต่ ต้องตัดทิ้งรวดเลยเหลือวาดแค่13จุดอะไรประมาณนี้คือมันจู่ๆมันก็ตัดนะฮะ ทำให้การอ่านมังงะเนี่ยก็ยัง ขัดใจ แล้วในอนิเมะก็อาจจะมีการปรับแต่งนะฮะ ส่วนในฉากจบเนี่ยอันนี้คือการสปอยสำหรับใครที่ ไม่ได้ฟังคำเตือน <laughs> คือฉากจบเนี่ยอันนี้คือตามที่คิดแบบคิดเลยนะ น่าจะเป็นฉากที่ว่าอาเนียได้หมาจาก องค์กรวิส ของสนธยาก็คือเขาเอาหมามาคืนนะฮะ แล้ว สิ่งที่คิดก็คือมันน่าจะจบณเวลานั้นเลยก็คือได้หมา แล้วก็ใช้ชีวิตอย่างสงบสุขแต่ตามที่ผมคิด นะฮะ อาจจะมีเหมือน part ที่2เนี่ย คือน่าจะได้หมาคืนตอนที่ 23 และตอนที่ 24 เนี่ย ก็อาจจะเป็นตอนที่ ให้เห็นถึง ชีวิตหลัง การทำภารกิจครั้งยิ่งใหญ่นี้ที่ได้หมาตัวนี้มานะฮะ ว่าเวลาได้หมาเนี่ยอาเนียเป็นยังไงบ้างสนธยากับยอเนี่ยยังใช้ชีวิตยังไงบ้างไอ้ประมาณเนี้ยก็อาจ เห็นแบบนี้ได้หรือไม่ก็จบแบบจบเหมือนในมังงะเลยนะเล่มที่เท่าไหร่อ่ะ จำไม่ได้ว่าเล่มที่4หรือเล่มที่เท่าไหร่เนี่ยคือจบมังงะเล่มนั้นพอดีเลยก็คือจบตรงที่ได้หมาอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะจบแบบไหนแต่ส่วนตัวที่ผมคิดนะน่าจะเป็นตอนที่23ที่ได้หมาแล้วก็ตอนที่24เนี่ย ก็คือเป็น หลังเป็นชีวิตหลังทำภารกิจเสร็จหลังได้หมานะฮะโอเควันนี้ผมก็พูดประมาณนี้แหละไม่รู้พูดอะไรก็ฟังงงๆก็ขออภัยด้วยเป็นเพราะผมเป็นร้อนในอยู่วันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยบ๊ายบาย